พร้อมไหมคะ เก่งเลยมาก
ได้ครับ
โอเค
แค่ปกก็น่าดูแล้วครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะใช่เลยครับขอบคุณนะครับมาเล่นหนังให้พี่บ้างนะ
แค่ปก เฮ้ยยินดียินดีฮะยินดีฮะ
พร้อมนะ ครับคุณเชษฐ์ครับเป็นไงบ้างครับความร่วมมือกับ
ครับ
iQIYI เรื่องนี้ยิ่งใหญ่มาก
ครับก็ก็เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะครับภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ของจีนนะครับก็เรียกได้ว่าอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับแล้วก็เป็น masterpiece ของเฉินหลงอย่างที่เราทราบนะครับแล้วก็ทำรายได้อันดับหนึ่งนะฮะทั้งทั้งจีนทั้งเอเชียเลยนะครับก็ฝาก พี่ๆแล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยที่ให้ให้เกียรติมา
ขอบคุณครับ ยินดีมากครับ
จัดกิจกรรมร่วมกับเรานะครับก็อยากให้แฟนคลับนะครับได้ชมภาพยนตร์แล้วก็เรากับ iQIYI ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ได้ทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันแล้วก็มีโปรเจกต์อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นหนังจีนอีกหลายๆเรื่องที่จะเอาเข้ามาแล้วก็รวมถึงเราอยากทำหนังไทยที่มี super fan base อย่างนี้ก็ไปเมืองจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดกิจกรรมร่วมกันกับน้องๆสองคนนะครับ
แต่เห็นเลือก The Shadow Edge มาเปิดตัวยิ่งใหญ่ต้องมีอะไรพิเศษใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็เรียกได้ว่าทั้ง production ทั้งดารานักแสดงแล้วก็จริงๆนักแสดงอาจจะเป็นเฉินหลงใช่ไหมฮะเป็นดารานำแต่ว่านักแสดงสมทบเองก็ก็คือ ค่อนข้างที่จะแฟนคลับเยอะมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆคงจะได้ดูในในโรงภาพยนตร์นะครับต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
spoil spoil ความน่าสนใจนิดนึงของหนังเรื่องนี้
ก็ ถ้าถามผมผมคิดว่าเป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่ที่ตื่นเต้นที่สุดใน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 ของเฉินหลงเลยแล้วแล้วเขาก็เล่นแบบเต็มที่มากๆนะครับทั้งบทบู๊คิวบู๊แล้วก็ ก็จะเห็นได้จาก feedback มาถ้าถ้าเข้าไปดูในโซเชียลก็จะไม่ได้ ไม่ไม่ได้เป็นแค่หนังหนังเรื่องหนึ่งของเฉินหลงแต่จะ engagement สูงมากแล้วก็ทุกทุกประเทศเกิดเหตุการณ์เดียวกันเลยก็คือแฟนคลับของเฉินหลง ที่ที่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็กระโดดเข้ามาเล่นกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
คาดหวังยังไงบ้างครับ
ก็คาดหวังว่าอยากให้เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดของเฉินหลงในประเทศไทยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างทาง MStudio เองกับทาง iQIYI ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเราได้ซูเปอร์สตาร์อย่างน้องๆมาช่วยกันจัดกิจกรรมแล้วก็แฟนคลับ เยอะมากๆที่ที่คิดว่าแฟนคลับรุ่นใหม่เองก็น่าจะชอบหนังเรื่องนี้แล้วแฟนคลับเก่าๆนี่ผมว่าต้องปลื้มมากๆครับ
แฟนคลับรุ่นใหม่ยังไงกับเฉินหลงบ้างครับ
ครับ ก็อย่างอย่างที่เก่งบอกว่าเก่งเติบโตมากับกับพี่เฉินหลง มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็แบบเราเราติดตามผลงานมาตั้งแต่เด็กแบบเก่งๆเชื่อว่าทุกคนแบบเติบโตมากับเฉินหลงแน่นอนครับ
พี่
ก็ เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่พี่เชษบอกว่าเป็นเป็นหนังที่แบบฟอร์มยักษ์มากๆ แล้วก็อยากให้คนไทยได้ดูเหมือนกันเพราะว่าต่างต่างประเทศก็แบบก็บูมมากแบบนี้ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาดูกับพี่ๆก็หวังว่าจะ happy ไปกับพวกเราครับ
<laughs>
คุณขนาด
ก็ก็หวังว่าแฟนๆของพวกเราจะบอกต่อแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้แฟนๆของพวกเราก็เริ่มขยายฐานไปหลากหลายอายุมากตั้งแต่เรา
ครับ
ออนเขมจิราไปเนาะแล้วก็คิดว่าน่าจะได้เห็นแฟนๆเด็กรุ่นใหม่ด้วยที่แบบขยับเข้ามาดูแบบเฉินหลงมากขึ้นไม่ใช่แค่พวกเราที่แบบเติบโตมากับเฉินหลงอะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนๆรุ่นใหม่เนี่ยก็คิดว่าน่าอาจจะเป็นกลุ่มกลุ่มลูกค้าคนสำคัญกลุ่มใหม่เหมือนกันที่อาจจะพาหนังเรื่องนี้แบบอ่ารายได้พาไปไกลเหมือนกันในประเทศไทยเลยครับก็หวังว่าหลายๆคนจะเริ่มแบบเฮ้ยหันมาดูเรื่องนี้จริงเพราะว่าด้วยตัวสถิติที่มันเกิดขึ้นเนาะมันก็ค่อนข้างเป็นปรากฏการณ์เหมือนกันสำหรับเราเลยฮะก็
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นอีกเรื่องนึงที่แบบโหน่าดูแล้วก็อยากให้ทุกคนชวนกันมาดูมาก
ให้คุณเชษฝากความน่าให้น่าติดความน่าติดตามความยิ่งใหญ่
ได้ครับ <laughs> ครับก็ก็จริงๆก็ฝากนะครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ฝากน้องสองคนด้วยก็จริงๆในตลาดจีนเองก็ชื่นชมคอนเทนต์ไทยมากๆนะครับแล้วก็ชื่นชมนักแสดงไทยมากๆคงเหมือนเหมือนที่เราทราบจากข่าวครับว่าคนจีนก็รักในคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นหนังไทยซีรีส์ไทยแล้วก็ศิลปินไทยนักแสดงไทยอย่างเงี้ยครับในทางกลับกันผมว่าฝั่งไทยเองเราก็ มีความรักแล้วก็มีความติดตามในในข่าวสารของคอนเทนต์จีนมาสม่ำเสมอนะครับก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์ที่น่าจะเป็นอีกหนึ่ง คอนเทนต์ที่ที่คนไทยน่าน่าจะชอบแล้วก็เราก็หวังว่าเป็นความร่วมมือครั้งนี้ก็จะนำไปสู่ความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนอกจากจะนำนำเข้าหนังจีนเข้ามาเพิ่มแล้วเราก็มีการส่งคอนเทนต์ไทยไปที่เมืองจีนด้วยหรือแม้กระทั่งหนังเมื่อกี้คุยกับทางไอฉียีก็ยังพอเขาเห็นบรรยากาศ พี่ๆน้องๆแฟนคลับสื่อมวลชนเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาอยากจะทำหนังไทยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ที่ว่าเราเราเราจับมือกันครั้งนี้แล้วก็อยากให้ฝากคนไทยช่วยกันสนับสนุนหนังเรื่องนี้กันครับขอบคุณมากเลยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเผื่อเผื่อจะสัมภาษณ์น้องๆก่อนไหมครับ
ร้อยครับ ไปเสร็จจากพี่เชษ
อ๋อโอเค
มองกล้อง
เดี๋ยวเผื่อเผื่ออยากถ่ายน้องๆ
มองตรงกลางได้เลยค่ะ